วิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชันมือถือระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไป MyMo เวอร์ชันใหม่จะรองรับระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน 13.0 ขึ้นไป และระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน 8.0 ขึ้นไปเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อให้การใช้งาน MyMo เป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ โปรดอัปเดตระบบปฏิบัติการบนโทรศัพท์มือถือของท่านให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน มาดูคลิปวิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชันมือถือระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชันมือถือระบบปฏิบัติการ iOS ขั้นตอนแรกให้เลือกเมนูการตั้งค่า เลือกเมนูทั่วไป เลือกเกี่ยวกับ จะแสดงเวอร์ชันมือถือระบบปฏิบัติการ iOS ตามตัวอย่างจะเป็นเวอร์ชัน 18.11 แอป MyMo เวอร์ชันใหม่จะรองรับระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน 13.0 ขึ้นไป มือถือเครื่องนี้ iOS เวอร์ชัน 18.11 ก็รองรับนะครับ สำหรับท่านที่ตรวจสอบแล้วเวอร์ชัน iOS ต่ำกว่า 13.0 ให้ทำการอัปเดตเวอร์ชันมือถือ ให้กดปุ่มย้อนกลับ เลือกรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ จะแสดง iOS เวอร์ชันใหม่ ให้ท่านกดอัปเดตได้เลย หลังจากอัปเดตแล้วเป็น iOS เวอร์ชันตั้งแต่ 13.0 ขึ้นไป ท่านก็สามารถใช้ MyMo เวอร์ชันใหม่ได้ กรณีอัปเดตแล้วเป็น iOS เวอร์ชันต่ำกว่า 13.0 จะไม่รองรับ MyMo เวอร์ชันใหม่ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชันมือถือระบบปฏิบัติการ iOS วิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชันมือถือระบบปฏิบัติการ Android ขั้นตอนแรกไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลื่อนหน้าจอขึ้นเพื่อหาเมนูข้อมูลซอฟต์แวร์ เลือกข้อมูลซอฟต์แวร์ จะแสดงเวอร์ชัน Android มือถือตัวอย่างนี้เป็น Android เวอร์ชัน10 จะรองรับ MyMo เวอร์ชันใหม่ สำหรับท่านที่ตรวจสอบแล้วเป็น Android เวอร์ชันต่ำกว่า 8.0 ให้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ ให้ท่านกดลูกศรย้อนกลับเพื่อทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ กดลูกศรย้อนกลับอีกครั้ง เลือกเมนูอัปเดตซอฟต์แวร์ เลือกดาวน์โหลดและติดตั้ง ถ้าขึ้นข้อความอัปเดตซอฟต์แวร์ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว และเป็นเวอร์ชันต่ำกว่า 8.0 จะไม่รองรับ MyMo เวอร์ชันใหม่ กรณีอัปเดตซอฟต์แวร์ไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุด ให้ท่านกดอัปเดตได้เลย หลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วเป็น Android เวอร์ชันตั้งแต่ 8.0 ขึ้นไปจะรองรับ MyMo เวอร์ชันใหม่ ถ้าต่ำกว่า 8.0 จะไม่รองรับ MyMo เวอร์ชันใหม่ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชันมือถือระบบปฏิบัติการ Android ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไป MyMo เวอร์ชันใหม่จะรองรับระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน 13.0 ขึ้นไป และ Android เวอร์ชัน 8.0 ขึ้นไปเท่านั้น เพื่อให้ใช้งาน MyMo เวอร์ชันใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โปรดอัปเดตระบบปฏิบัติการมือถือของท่านให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ